เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA R15M ABS ปี 2022.23 นะครับ คันนี้คือสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะฮะ ลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 60 ปีนะฮะ ชุดสีเดิมเลยนะครับผมเป็นขาวคาดแดงนะครับผม สวยๆ เลยนะฮะ แจ่มๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะ เป็นตัว limited เลยตัวสูงสุดของ R15 แล้วนะครับผมเจ้าคันนี้นะ เครื่องเดิมนะครับ 155 cc VVA นะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมรถสวยสภาพดีพร้อมขับขี่ใช้งานครับลูกค้า แถมเลขไมล์ยังน้อยอีกต่างหากนะฮะ ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกตินะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับโอ้โหคันนี้คือสีสวยๆเงาๆเลยนะฮะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลย ดอกยางหลังแน่นๆครับผมมีท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้นะครับ คันนี้คือใครได้ไปคุ้มๆแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลูกค้า เลขไมล์เจ้าคันนี้นะฮะอยู่ที่ 5,100 โลเท่านั้นครับผม ไมล์น้อยมากๆเลยนะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม เครื่องแน่นๆเลย โอ้โห คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าออกใหม่เกือบ140,000นะฮะ รถสวยๆ สภาพดีขนาดนี้อย่าให้พลาดนะครับผม คันนี้นะฮะ สามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ